จ่อยไป จับมือไปส่งจ่อยเด้อไป ส่งจ่อยไปโรงเรียน ส่งจ่อยไปโรงเรียน วันนี้เปิดเรียนมือแรกบ่จอยจอยสวัสดีค่ะก่อน ไปโรงเรียนติเปิดโรงเรียนละบ่ เปิดเทอมแล้ว จ่อยเปิดเทอมแล้วจ่อยกับแก้วมาส่ง หมากับมาส่ง นะ หมาก็มาส่ง จ่อยกับมาส่ง จ่อยกับมาส่งพี่ พี่การบ่ มาส่งจอยจ๋า
จะไปโรงเรียนไหมแล้วก็เปิดเทอมอ่ะ
จ๋า ไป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 ส่งพี่จ่อยไปนั่ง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 กันไป
นะ
ไปนั่งไปนั่งมาดังออกดังแก้วไปนั่งนั่นไป ไปนั่งกับพี่จ่อยเร็ว อืม
พ่อจ๋า โรงเรียนแก้ว
อ่านั่งนั่งนั่งกับจอยน่ะเร็ว นั่งกับจอย อืม นั่งกับจอยนั่งกับจอย ไปไปไปนั่งไปนั่งกับจอยก่อนนั่งกับจอยก่อน อืม อ่านั่งนั่งพอจะถ่ายรูปให้สวยๆเร็วเร็วเร็ว เร็วพี่พี่จ่อยนั่งดีๆเออ อ่ะแก้วไปนั่งตรงกลางนั่งตรงกลาง อืม มาส่งพี่จ่อย อืม อ่ะแก้วมาพี่เร็วมาพี่เร็ว มาส่งจอยติมาส่งจอย จะไปโรงเรียนแล้วเหรอ
พ่อดูหมา
ไปนั่งไปนั่งดีๆไปนั่งไปนั่งมองที่นั่งรอผุดไป ไป ไป นั่งรอดีๆไป เออเออ อ่ะจอยไปจอยไปนั่งไปนั่งกับแก้วนั่งกับ การ เออไปนั่งก่อน นั่งถ่าก่อน นั่งลงนั่งลง อืม บ่อืม เออเออเออ มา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  รถมาแล้วรถมาแล้วรถมาแล้วจอยจอยออกไปจอย ไปจอย ไปไปได้ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีครับ <laughs> เออไปโรงเรียนพี่กัน <laughs> แก้วไปไหม เออแก้วไหม ข้าก่อนไปแล้ว แก้วไปแล้วอ่าไปแล้ว อืม เล่นสไลเดอร์เอาขึ้นเล่นสไลเดอร์เอาไปขึ้นขึ้นขึ้นสไลเดอร์ขึ้นสไลเดอร์เอาเอ้ยสไลเดอร์ สไลเดอร์น้อยอ้าวตึงดึงเอ้ย ส่งพี่จ่อยไปโรงเรียนแล้วก็มาเล่นสไลเดอร์อ้าว อ่ะอ่ะ เออ อ้าวโอ้ย เอาเฟื่องห้องไว้อยู่เอาเฟื่องห้องไว้อยู่เอา ไปไปไป ม่วนบ่ ม่วนบ่จ้อย จ้อยม่วนบ่
ลงมาเลย
จ้อยม่วนบ่
ลงมาเล
เออ
ย
หืม อ้า เออ คนน่ะคนน่ะแก้วนะเอาแก้วลงมาลงมาแล้วแก้วเอาลงไป ตึงดึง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 เออเอาพุ่นน่ะย่องอยู่แล้วน้องอยู่แล้วเออ ใจม่วนว่าจอยใจเล่นสไลเดอร์บ่จอย
ไปเลย
เฮ้ยแก้วจะขึ้นไปให้น้องลงมา
มา
น้องลงมา
ยิงขามา มา
<laughs>
ว่านะเราใจให้ตัวเอง
เออเล่นรถเล่นไปอีหล่าเล่นรถไป
ไม่ใจให้ตัวเราอยู่ที่นี่
อ่ะอ่ะอ่ะเล่นเล่นเล่นกันเด้อ
ว้าว
ตึงดึง